Lost boys, we rowdy. Shout to all my lost boys. Shout, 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 shout to all my lost boys.
ก็สวัสดีทุกคนกันอีกครั้งนะครับ กับผมโอเลเก้าเช่นเคย เย้นะฮะ วันนี้ ว่างนะฮะ ว่างจัดนะฮะ ก็วันนี้จะมาโชว์การเล่นปืน SA58 Para กันนะฮะของเกม AVA นั่นเอง ซึ่งการ modify ปืนของผมก็โมตามนี้เลยนะฮะ โดยจะใช้ท่อ Spetsnaz นะฮะ หรือปัจจุบันมันเปลี่ยนชื่อหรือยังไงไม่รู้นะฮะ แต่เวลาใส่แล้วก็ยังเขียนว่า Spetsnaz Edition อยู่นะฮะ เนี่ยตอนซื้อเป็น Spetsnaz Edition นะฮะ ก็เนี่ยฮะซื้อถ้าปัจจุบันตอนนี้สงสัยมันรวนมั้งฮะอ่ะตอนนี้ก็เป็น Precision Trigger ไม่ใช่ฮะ สรุปท่อ Spetsnaz นั่นแหละฮะ แล้วก็ไกปืนผมไม่ใส่ ไกปืนผมไม่ใส่นะฮะ แล้วก็ด้ามจับ Economic Grip พันท้าย Recoil นะฮะ Control ก็โอเคครับถือว่าโมอย่างนี้คือจะนิ่งนะฮะ จะนิ่งมากๆเลย แล้วยิ่งเป็น patch ใหม่นี่คือจะค่อนข้างนิ่งนะฮะ ประมาณ คือไม่ดีดมากนะแต่ว่าการโมอย่างที่ผมโมเนี่ยจะไม่สามารถ ยิงหัวนัดเดียวตายได้ในระยะไกลนะฮะหรือค่อนข้างกลางๆมั้งเกือบกลางเกือบไกลเนาะจะยิงไม่ค่อยตายนะฮะ โอเค เดี๋ยวก็รอโหลดเข้าเกม ผมเผลอปรับไปเป็น full screen ไว้นี่หว่า เดี๋ยวเปิดแฟบอย่างนี้มันต้องกระตุกค้างๆแน่เลย เดี๋ยวผมขอตัดช่วงโหลดเข้าเกมแล้วกันครับ โอเคครับ เมื่อกี้พอดีว่าอัดไว้แล้วมันเหมือนมันค้างยังไงก็ไม่รู้นะ <laughs> พอดีมันปรับเป็น Windows Mode ไงแล้วแบบ วาร์ปกลับไปเป็น full screen อย่างเงี้ย มันก็ไม่ <laughs> มันก็ค้างเลยนะ ต้องเข้าเกมใหม่ฮะ เปิด text ออกมาแล้วลบทิ้งไป ไป เดี๋ยวขอจัดไมค์ก่อน อย่างนี้ได้ยินกันนะ ก็นะฮะในส่วน SA 5 โอ SA58 Para ที่ผมโมนะฮะ ก็จะเป็นโมระยะนิ่งนะฮะ เอ้ย โมนิ่งนะฮะ นิ่งแบบนิ่งโคตรๆเลยนะฮะ ใส่นิ่งอย่างเดียว เอาเป็นว่ากระโดดยิงได้นะ กระโดดยิงได้เลย แต่กระโดดยิงได้ประมาณ 4-5 นัดนะฮะ โดยประมาณ มากกว่านั้นก็ตายนะครับ ยิงไม่ได้พอดี เนี่ยฮะ นิ่งฮะ ถือว่าค่อนข้างนิ่งใช้ได้อยู่ครับ ใช้ได้อยู่นะ อ่าฮะนะ แต่ข้อเสียคือความแรงนี่ หรืออัตราการเจาะเกราะนี่รู้สึกมันจะหายไปเยอะนะฮะ ถ้าเกิดไม่โมพวก ความแรงบวก3หรือข้อระยะนะฮะ มันจะ ไม่เต็ม steam นะฮะ ของ Para คือจะไม่แรงเต็ม steam มันนะก็ถือว่าแรงในระดับนึงนะ เอ๊ะ มันมีอะไรอยู่ในควัน โอ้ย เจอไอ้นี่อีกแล้ว Thai KFC นะฮะ คุณ ให้ผมยิงบ้างไม่ได้หรือไงนะฮะ frame rate อัดกะอัดว่า frame rate ประมาณ 48 ตอนตั้งค่าแฟลปนะฮะ ตอนนี้เหลือ 40 หน่อยๆ นะฮะก็ถือว่าโอเคฮะแล้วบวกกับการใส่พวก9อะไรพวกนี้ก็โอฮะถือว่าโอเลย นะฮะ การซูมยิงนี่ผมว่าค่อนข้างแม่นนะการเล่นปืน Para นี่ ผมมึงอีกแล้วนะการเล่นปืน Para นี่คือแนะนำว่าให้ทำการปรับ resolution ของภาพนะฮะใน option เกมนะฮะคือการตั้งค่าภาพความละเอียดของภาพเนี่ยให้ปรับต่ำๆนะฮะ สัก 1024 อะไรเงี้ยหรือ 800 อะไรเงี้ย จอมันจะเล็กๆนะแล้วเป้ามันจะเล็กตามทำให้การยิงนี่ค่อนข้างง่ายนะง่ายมาก ง่ายมากๆฮะ เนี่ยฮะ โผล่มาก็เป้งโผล่มาก็เป้งนะฮะ นะฮะ ได้อยู่ครับได้อยู่เนี่ยได้อยู่ครับได้อยู่ ได้อยู่ฮะ <laughs> ถ้าสติแตกก็คงยากอยู่นะ โอเคครับปืน Para ก็ประมาณนี้นะ แล้วก็โชว์เป็น gameplay ไปเลยดีกว่านะ เทคนิคการยิง ไม่ยากฮะมันยิงประมาณ tap หนึ่ง tap หนึ่ง burst ก็ได้ฮะถ้าไกลๆนะฮะแต่ถ้าไกลๆนี่ต้องขอแนะนำว่า tap เดียว tap แบบไม่ยิง นะฮะจะให้ความนิ่งของปืนมากนะฮะ นะฮะดูนะฮะโผล่มาโผล่มาปึ๊บก็จะ กะพลาด <laughs> X9 กูด้วยนะฮะ X9 ขอบคุณมากนะ เดี๋ยวผมจะปามีดไปหาคุณนะไม่ต้องห่วงฮะ ตอนแรกกูว่ากูหมั่นไส้ KFC นะตอนนี้กูไม่หมั่นไส้ใครนอกจากที่หนึ่งของฝั่งนู้นแล้วนะ X9 กูซะด้วยนะแต่คงไม่ได้เหล่าเขาแล้วแหละ ไปโชว์ Para ดีกว่า ก็ Para นี่แนะนำว่าถ้าเล็งหัวได้แม่นๆถือว่าสุดยอดนะเพราะปืนมันแรงมากนะ การยิงเข้าหัวศัตรูก่อนนี่ จะเป็นการลด damage ให้ลดเลือดของศัตรูได้เยอะ เนี่ย อมตะอย่างเงี้ย อะไรไปสู้มันอะไรไปสู้มันนี่เอาพกสู้ได้นะฮะ ได้อยู่ อยากเหล่าด้วย ครับ วิ่งมาตาม AK 200นะ กิจกรรมอย่าถามนะว่าช่วงนี้ AK 200ได้มาจากไหนนะฮะกิจกรรม login 5 วันนะฮะติดต่อเนื่องกัน5 วันนะจะติดตามได้ที่ kfn.com นะ พลาด การเล็งหัวระยะไกลๆถือว่ายิงยากนะสำหรับ Para ในระยะของ sniper ไปนู่น นะฮะ เฮ้ย โอ้โหมันยิงกูอย่างนี้เนี่ย เอาพกยิงกูด้วยนะ จบละ
Operation failure. Return to main base. Good job.